ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ จะมา ถ่ายคลิป RC แต่ง ให้ดูครับมีคนขอมาเยอะอยากดู RC กันนี่ว่าข่าวว่าแรง ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ต้นๆก็สู้กันได้ครับ ไม่กลัวครับ ยกเว้นแดดชนะได้หมดโซนิก เดี๋ยวของเสียงเจ้าคนนี้ ปลายท่อกึ่งเองครับผมกึ่งเงากึ่งเองครับไม่เคยจ้างใครครับ กึ่งลายด้วย สวยงามทีเดียว ขบูเป็นขบูแต่งครับหูเดส แท้ครับนมหนูเบอร์ ไม่ทราบว่าเบอร์อะไรครับ เป็นสูตรเฉพาะครับ การอากิล่าครับผม ลูก RGV เขาเวียงครอบครับผม แค่นี้บอกสูตร ง่ายๆครับรถทำมาหากินครับผมนี่ มาฟังเสียงกันนะครับ เป็นแค่ครึ่งนึงนะครับ เป็นแค่ครึ่งเสียงนะครับ เต็มปอก ง่ายๆวันนี้ เล็กสั้นต้นตัด อ้าวดับซะแล้ว โอเคไม่เป็นไรวันนี้ กี้ยังไม่หมดปอกเท่าไหร่นะ กลัวคนข้างบ้านว่า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับติดตามคอมเมนต์คุยกันได้ครับผม Facebook หรืออะไรก็ได้ครับ จบแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ